เยาวราชในมุมที่หลายคนยังไม่เคยรู้ต้องยกให้เฮียฉาย เจ้าของร้านหนังสือเก่าเยาวราชตั้งอยู่ที่ซอยตรอกมะขาม2ร้านเล็กๆเพียงคูหาเดียวแต่อุดมไปด้วยหนังสือคลังความรู้ท่วมหัวเลยเลยครับเพราะหนังสือที่เฮียฉายแกสะสมไว้ขายเนี่ยมีเป็นแสนๆเล่มครับเฮียฉายหรือฉายาเฮียตีเยาวราชคลุกคลีในวงการขายหนังสือเก่ามากกว่า40 ปีเชี่ยวชาญจนเหล่าหนอนหนังสือต้องซูฮกยกให้แกเป็นมือหนึ่งของวงการหนังสือเก่าเรียกว่าเห็นกองกันเยอะๆแบบนี้อยากได้อะไรเฮียเขาหาให้ได้หมดครับ คุณผู้ชมครับคือผมจะบอกว่าทางเดินข้างในเนี่ยมันแคบมากเลยนะครับถึงขั้นที่ว่าเราให้ตากล้องเนี่ยเข้ามาได้แค่กล้องเดียวเท่านั้นนะครับเพราะมันแคบจริงๆคุณผู้ชม เอาละครับอันนี้เป็นโซนแรกนะครับเป็นโซนที่เกี่ยวกับวรรณกรรมใช่ไหมครับเฮีย
ฮะ
แล้วโซนถัดไปอะครับเฮียอยู่ตรงไหน
ข้างบนนี้ก็เป็นนิยา
อ๋อนี่เป็นนิยาย
ยเก่าฮะรุ่นสัก40 ปีอะไรอย่างนั้น
40 ปีที่แล้ว
40-50 ปีอะครับ
โอ้โห
นี่ก็เป็นหนังสือ
อันนี้เป็นหนังสือภาษาจีนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นภาษาจีน
เป็นภาษาจีนหมดเลย
ภาษาอังกฤษก็เป็นด้านบนฮะชั้น2
อ๋อใช่นี่ไงแต่ทุกเล่มนะครับคือมีความเก่าจริงๆนะฮะ หนังสือเยอะมากเยอะจนปิดทางเดินไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาบริเวณชั้นบนสุดของร้านหนังสือแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยตั้งแต่ผมเดินเข้ามาตะกี้แล้วว่า ถ้าเกิดผมเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยผมอยากจะหาหนังสือที่ผมต้องการเขาหากันยังไงอ่ะ เฮียไปรวบรวมหนังสือมือสองเหล่านี้มาจากไหนครับ
ก็ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะครับคนที่ไปรับมาก็คือเราไปซื้อต่อจากเขาอีกทีคนที่จะไปซื้อตามบ้านคุณเข้าใจไหมที่เขาไปซื้อของที่มันเหลือใช้อะไรตามบ้าน
อ๋
แล้วเราไปซื้อต่อจากเขามาอีกทีหนึ่ง
อ ผมเข้าใจแล้วคือเฮียซื้อเฉพาะหนังสือมา
ใช่ใช่
คนที่เขาไปรับซื้อของตามบ้านใช่ไหมครับเฮียแต่ว่าเฮียเนี่ยไปเจาะจงหนังสือ
อ่า ใช่ใช่
มาจากคนพวกนี้อีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่เราไม่มีปัญญาไปซื้อเองหรอกฮะเพราะเราวันหนึ่งวิ่งเยอะมาก
อ๋อ หนังสือประเภทไหนที่แบบซื้อมาถูกๆแล้วขายได้กำไรมากที่สุด
ก็หนังสือหายากอะ อายุมากหายาก
อ๋อ
ที่คนสนใจอย่างพวกตำราอาหารเก่าๆอย่างเงี้ย
คน ครับ
100 ปีอะไรอย่างเงี้ยมีราคาเลยฮะ4-5 พันนะฮะ
จากเท่าไหร่ครับเฮีย100 ปี
จากเล่มละ5 บาท อันนี้น่าจะ100 กว่าปีฮะ
อันนี้100 กว่าปีเหรอครับ
ครับ
จุลศักราช อะไรอ่ะ
12
1231ครับคุณผู้ชมนี่ฮะผมให้ดูหน้าปก นี่ครับเป็นลายแอบสแตรกครับผมเฮียครับมันคือหนังสืออะไรครับเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
หนังสือเดี๋ยว สอนภาษาไทย
สอนภาษาไทย
ครับ
นี่ครับคุณผู้ชม นี่มีรูป cover ด้วยนะครับ
มูลบท
มูลบทบรรพกิจนะครับผมนี่นะฮะเล่มนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
อันนี้ต้อง2475นะครับ
24พุทธศักราช
ใช่ฮะ
2475นะครับผม
2475น่าจะประมาณ8 8 90 ปี8
ประมาณ 80-90 ปีนะครับอันนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับเฮียหนังสือเล่มนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้เป็นเรียนสอนเด็กเลยฮะ
อ๋อนี่เรียน
กอไก่ขอไข่
คุณผู้ชมครับ น่าทึ่งมากครับว่า หนังสือนะฮะเกือบ100 ปีแล้วแต่ยังสภาพดีอยู่ครับ แล้วดูสิข้างในก็มีสีแล้วด้วย เฮียขออนุญาตถามหน่อยอย่างนี้เฮียขายประมาณเท่าไหร่อะ เอาแค่เล่มนี้พอ
นี่ก็หลักพันฮะ
หลักพันใช่ไหมเฮีย
ครับ นี่นะก็หายากนะเป็นหนังสือแรกๆของภาพยนตร์ไทยเลยฮะ หนังสือดาราภาพยนตร์
อ๋อนี่มาแล้วแมกกาซีนภาพยนตร์นะครับผมนี่คือราคาไม่ใช่5 บาทนะครับ5 สตางค์นะครับผมในยุคนั้นอันนี้อายุประมาณกี่ปีได้ละอันนี้ไงมีเขียนอยู่ อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
86 ปีนะครับผม2475นะครับผมทำไมหนังสือแบบนี้ถึงหายากสำหรับเฮียครับ
ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเก็บกันฮะเขาจะเก็บพวกหนังสือวิชาการอะไรพวกนี้มากกว่าเป็นนิยายแล้วมากกว่า
อ๋อพวกแมกกาซีนนิตยสารเขาไม่ค่อยเก็บใช่ไหมฮะ
พวกดาราอะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยเก็บใช่
อ๋อ
เพราะคนที่ดูส่วนใหญ่แล้วมันไม่ใช่คนชั้นสูง
ครับผม
คนที่เก็บหนังสือเก่าๆก็คือชนชั้นสูง
อ๋อ
คนชั้นล่างก็จะไม่ค่อยมันจะส่วนใหญ่สูญสลายหมด
เฮียครับและสรุปหนังสือเล่มไหนแพงสุดครับเฮีย
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่แพงมากครับส่วนใหญ่ก็แพงเกือบทุกเล่มเลย
ประมาณเฮียเท่าไหร่
ก็หลักพันนะครับประมาณ
หลักพันทุกเล่มใช่ไหมเฮียเนี่ย
<laughs> หนังสือหายากอย่าเป็นขายหลักพันไม่แพงนะสมัยนี้คนชอบมันก็ไม่แพง
ครับผม
ถ้าคนไม่ชอบนะ ให้ฟรีเขาก็ไม่เอา
ในย่านเยาวราชแห่งนี้นะครับไม่ใช่ดังแค่เรื่องของอาหารการกินหรือว่าการขายทองอย่างเดียวในตรอกซอยเล็กๆแห่งนี้ครับยังมีขุมทรัพย์แห่งความรู้ขุมทรัพย์ของเหล่านักล่าหนังสือเก่าแก่อยู่ในซอยแห่งนี้ด้วยนะครับครับผมวันนี้ขอบคุณเฮียฉายมากที่พาเราทัวร์ข้างในนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ